ยำองุ่นไข่ปลา
ใช่เหรอ
อ้าวเหรอ คืออะไร
ยำสาหร่าย
อ้าวเหรอ องุ่น องุ่นอะไรไม่รู้
มากิน กินกันก่อนน้องเชอ
เรามาดูกันวิธีการกิน อันนี้ก็ตำแตง
ตำแตงใส่
เลิศมากทุกคน โอเค สิ่งแรกที่เราจะชิมก็คือ ยำองุ่นไข่ปลา เราก็จะชิมก่อน มันไม่โฟกัสอะทุกคน
เดี๋ยวนะ ทำไมมันร้อย
ชิมนะ
ทำไมมัน 140
มันก็หนึบๆอะ แต่ก็ <coughs> ไม่เคยกินอะ มันก็แบบว่า
โอ้ สีนี้สวยมากเลย
ได้อยู่ ใช่ หนูเอาอันนี้
ทำไมมัน 145 บาท อ๋อ อยากลดไปแค่ 2 บาทใช่เหรอ หาคูปองใหม่ก่อน
แล้วก็อันนี้เป็นตำแตง อร่อย ปลาร้าเขานัวดี
มาก อร่อย
เดี๋ยวขออนุญาตไปกินก่อน <laughs> โอเค กึ๊กกึ๊ก